ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับแมพ Wave Defense Overdrive อีกแล้วนะฮะ อันนี้ก่อนที่ไปเข้าเนื้อหาผมขอพูดอะไรนิดนึงนะฮะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเสียงไฟช็อตใช่ไหมในคลิปแรกของผมที่ผมลงไปนะ คือตอนนี้ก็ไปแก้มาแล้วนะ ก็ไปซื้อไมค์ซื้อลำโพงใหม่ แล้วก็ให้ช่างมาซ่อมไฟอะไรเรียบร้อยนะฮะ ไม่น่าจะมีเสียงไฟแล้วนะ คือตอนนี้ถ้ามีจะเป็นเสียงพัดลมแทนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนะฮะที่ คลิปนี้มันลงช้าก็มีสาเหตุอย่างหนึ่งนะฮะก็คือติดม้านะฮะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ม้านั้น หมายถึงอุมะมุซุเมะ โอเคเราเหลวไหลกันมาพอละก็เอาเป็นว่าเข้าเนื้อหาของคลิปเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาเกินไป ก็ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวของทุกอย่างในโหมด Easy นะฮะ ซึ่งมันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอก มันก็มีอยู่แค่นิดเดียวเองนะฮะ ก็จะไปแบบไวๆแล้วกันนะ แต่ว่าบางของใส่เนี่ยมันจะอธิบายยากนิดนึงนะฮะ คือผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องภาษาอะไรขนาดนั้นนะฮะ การอธิบายอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะ แต่จะพยายามทำให้เข้าใจที่สุดแล้วกันนะฮะ มาเริ่มที่ ของใส่ชิ้นแรกกันเลยนะครับ ก็จะ drop จากเจ้าตัว Crotto นะครับ นั่นก็คือ Crotto Arm Blades นั่นเอง ซึ่งไออาวุธนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าโจมตีที่ติดเลือดไหลไปใส่ monster ที่ติดเลือดไหลอยู่เนี่ย มันจะทำให้ความเสียหายนั้นมันเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ โดยที่จะบวก damage เพิ่มขึ้นไป 20%นะครับ แต่ว่ากลับกันจะ ลด stack ของเราไปเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็ลดได้สูงสุด 4 stack นะฮะ แล้วก็แต่ละ damage เนี่ย มันก็จะต้องใช้ stack ไปไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอให้แล้วกันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น อาวุธของบอสนะครับ นั่นก็คือ Soul Lantern นั่นเอง การโจมตีปกติของไออาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็น damage strike นะฮะ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีใครเข้าไปตีปกติกันเท่าไหร่นะฮะอาวุธชิ้นนี้ ไฮไลท์ของมันก็จะอยู่ที่ skill มากกว่านะฮะ มาเริ่มที่ skill R กันเลยดีกว่า จะทำการปล่อยวิญญาณออกไป 3 อันนะฮะ ซึ่งมันก็จะไล่ไปชนมอนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะ โดยที่จะทำ True Damage 5 นะครับ แล้วก็ การที่เราจะกด skill นี้เนี่ย เราต้องเสียเลือด 15 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเลือดเรามี 15 หรือต่ำกว่าเนี่ย ก็คือตายเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill T นะครับ ซึ่ง skill T เนี่ยก็จะเป็นการเอาตะเกียงทุบไปลงพื้น แล้วก็จะมี damage ออกมารอบตัวนะครับ ซึ่งจะทำ damage True Damage 14 นะครับ แล้วมอนที่โดนเนี่ยก็จะติด slow 8 stack ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ท่านี้ไปโดนมอนตอนที่เรากด skill R แล้วเราเสียเลือดเนี่ย มันก็จะ heal ส่วนเลือดที่เราเสียไปด้วยนะครับ ซึ่งการ heal ตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถ heal damage ที่ได้รับจากมอนได้นะครับ แล้วเรื่องของใส่ของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันก็เล่นได้หลายแบบเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fix ก็ได้นะฮะ คือจะเน้นใส่พวกของลด cooldown หรือว่า damage แรงๆก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำให้ไปดูใน Trello ดีกว่านะครับ ในนั้นก็คือจะมีสายคิด้วยนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ผมเล่นอาวุธชิ้นนี้มานะครับผมรู้สึกว่า damage คิมันไม่ค่อยเหมาะกับอาวุธชิ้นนี้เท่าไหร่นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Essence of Belimir นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ มาดูความสามารถของมันดีกว่า ความสามารถของไอของใส่ชิ้นนี้เนี่ย มันจะทำให้ระยะเวลา buff เนี่ยนานขึ้น 50% และ debuff ลดลง 25%ครับ นั่นก็คือไอพวก buff ที่แบบหายตัว วิ่งเร็วอะไรอย่างนี้ก็คือจะอยู่นานขึ้นนะครับ ส่วนพวกติดพิษ ติดไฟ ติดกรดอะไรอย่างนี้ก็คือว่ามันจะอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นของใส่ที่ใช้ได้เลยนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ฮะก็จะข้ามๆไปเลยแล้วกันนะ ต่อไปเราไปดู skill ที่โคตรจะดีเลยดีกว่านะฮะ ก็จะเป็น Belimir's Gift นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะ ทำการสร้างโล่ออกมากัน damage 1 hit นะครับ แล้วไอ้โล่ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถกันพวกสถานะได้นะครับ หมายถึงว่าแบบก่อนหน้านี้เราติดไฟมาก่อนแล้วพอเรามากางโล่ทีหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้กันให้นะครับ เลือดเราก็ยังลดเหมือนเดิม แล้วไอ้โล่นี้เนี่ยมันก็ stack กันไม่ได้นะครับ ก็คือจะได้แค่1คืออันนี้เนี่ยจะเป็นโล่แบบธรรมดาไม่ใช่ overshield เนาะเพราะว่า overshield เนี่ยมันจะกันได้2ฮิตก็แค่นี้แหละครับ skill นี้มันก็ง่ายๆแบบนี้แหละฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จบของในด่านเบลิเมียไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เข้าสู่ด่าน Slime Cave แล้วนะครับ อาวุธชิ้นแรกเลยก็คือจะเป็นของบอสเลยนะครับ ในด่านนี้ยังไม่มีพวกของที่ drop จากมอนนะฮะ ก็จะเป็นดาบ Enchanted Sword นะฮะ ไอ้ดาบนี้เนี่ยก็คือมันจะเปลี่ยนประเภทการโจมตีไปตามของที่เราใส่นะครับ สมมุติว่าแบบเราใส่ Dark Blade นะครับ มันก็จะโจมตีเป็น damage มืดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ Frost มันก็จะโจมตีเป็น damage น้ำแข็งนะครับ มันก็จะมีแค่พวก damage strike true damage แล้วก็ไพ่นะครับที่มันทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เราก็มาดู skill ก่อนดีกว่า skill แรกนะครับก็จะเป็นการฟันดาบไปข้างหน้านะครับไปเป็นคลื่นข้างหน้าแต่ว่ามันไม่ได้พุ่งออกไปครับ แล้วมันก็ทำ damage ตามประเภทของที่เราใส่ด้วยนะครับ skill T ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปนะครับ ซึ่งมันก็โดนแค่ฮิตเดียวนะครับ มันไม่สามารถทะลุได้ ซึ่ง damage ก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับของที่เราใส่นะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะฮะ ส่วนของใส่เนี่ยก็คือมันเยอะมากเลยนะฮะ ก็น่าจะนานหน่อยนะครับกว่าจะขึ้นแต่ละอัน ต่อไปก็จะเป็น Accessory นะครับ นั่นก็คือ Corroded Claw นะครับ ความสามารถของ Accessory ชิ้นนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตีศัตรูให้มันติดเลือดไหลถึง stage 2แล้วด้วยการโจมตีที่ติดเลือดไหล มันก็จะใช้ stack เลือดที่มีอยู่บนหัวมอนสร้าง True Damage ตามจำนวน stack ที่หายไปนะครับ แล้วก็มีขีดจำกัดอยู่ที่ 50 แล้วก็ไอ้ stage 2เนี่ยก็คือตอนที่มัน dot ทีละ 1.5 นะครับ มี cooldown การใช้งานอยู่ที่ 2 วินะฮะ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือ รอให้มอนติดเลือดไหลไปถึง stage 2แล้วก็ใช้ท่าที่ติดเลือดไหลใส่มอน สมมุติว่าบนหัวมอนมีอยู่ 10 stack อย่างนี้นะฮะก็จะโดน True Damage 10 นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น skill นะครับ นั่นก็คือ Blade Barrage นะครับ จะเป็นการยิงดาบออกไปข้างหน้า 12 เล่มนะครับ ซึ่ง 1 ฮิตเนี่ยก็จะทำให้โดนเลือดไหล 2 stack แล้วก็ติด stun เป็นเวลา 1.5 วิ มี cooldown อยู่ที่ 12 วิ ไอ้ skill นี้เนี่ยมันก็เหมาะกับการที่เอาไปเล่นกับของที่ติดเลือดไหลนะครับ อย่าง Crotto Arm Blades หรือว่า Corroded Claw อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้ติดเลือดไหลได้เร็วขึ้นมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ โอ้โห กว่าจะได้ลงก็ delay ไปเยอะเลยนะฮะ คือไฟที่บ้านผมเนี่ยมันดับบ่อยมากเลย กว่าจะอัดได้แต่ละรอบนี่โอ้โห ไปอัดใหม่เลยนะฮะ ตอนแรกก็แบบกะจะลงให้เร็วกว่านี้แหละ ก็ขออภัยจริงๆครับ มันคือผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันลงช้าขนาดนี้หรอก แต่ก็นะ ฝนมันตกแล้วไฟมันก็ดับอะนะ อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ผมก็เปิดเทอมแล้วนะ คลิปมันก็มาช้าแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแมปเดิมอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็อาจจะเอาเกมอื่นมาลงแบบสั้นๆก็ได้นะฮะ อาจจะลงเป็นช็อตอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเวลาตัดมันน่าจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยังไงซะตอนนี้ก็ผมไปปั่นงานก่อนละ